กรวดน้ำยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยเดชะผลบุญของข้าพเจ้า ได้สร้างและสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนี้ขอให้คำชูอุดหนุนคุณบิดามารดา พระมหากษัตริย์ผู้มีพระคุณญาติกาครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวรมิตรรักสนิทเพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพพญายมราชนายนิรยบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตอมาตย์ชั้นจาตุมมหาราชิกาเบื้องบนสูงสุดจนถึงพระวัคคพรหมและเบื้องล่างต่ำสุดตั้งแต่โลกันตมหานรกและอเวจีขึ้นมา จนถึงโลกมนุษย์สุดรอบขอบจักรวาลอนันตจักรวาลคุณพระศรีรัตนตรัยและเทพยดาทั้งหลายตลอดทางอินพรหมยมยักษ์คนทานนาคา พระเพิงพระพายพระพิรุณท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้าอุทิศให้ไปนี้จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด